คอคอดกระ ภูเขาหญ้า กาอยู่หวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอง พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการช่องทางเกษตร ซึ่งในครั้งนี้เราจะพาเดินทางลงใต้ไปพบกับสมาชิกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสมาชิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์กับพืชมาหลายปี และพืชที่เราจะพาไปชมก็คือทุเรียนครับ เดี๋ยวเราตามพิธีกรทั้งสองคนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
จะถึงยังอะพี่แอน
เกือบแล้วเกือบแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะอีกประมาณสัก สองร้อยเมตร
พูดถึงเรื่องทุเรียนแล้วต้องคนนี้เลย
โอ้แน่นอนเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งของของยูนิไลฟ์เลยว่าง่าย
เหนื่อยอะ
เหนื่อยนี่
นี่เจอแล้ว
แล้วเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวมีอีกมีอีกมีให้ชมอีกหลายต้นที่เป็นอย่างเงี้ย
ลูกหนึ่งตกประมาณกี่โลอะคะ
ประมาณลูกนี้น่าประมาณสักสองโลกว่าๆกับสามโลอะ เนี่ยลูกนี้กินได้แล้วจริงๆแล้ว
อย่างนี้
เจ้าของสวนไม่อยู่นี่จริงๆน่าจะแอบตัดไปกินเลยเนี่ย
อย่างนี้ทักสองโลได้ไหมเนี่ย
นี่น่าจะกว่า
โอ้โหและอย่างนี้เขาจะเป็นทุเรียน
น่าจะกว่า
ทำอะไรกันนั่นน่ะ
ที่ขาย
อุ้ยพี่ชวนเอ้าสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
เจอแล้วในที่สุดก็ได้เจอเจ้าของสวน
ครับ ครับผมแม่กำลังจะแอบตัดอยู่พอดีเลย
ค่ะ งั้นก็อยากจะให้พี่ชวนนะคะแนะนำตัวเองกับเพื่อนสมาชิกยูนิไลฟ์อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผมนายชวนหานรงค์ครับสมาชิกยูนิไลฟ์ ของทางชุมพรนะครับผมก็อยู่กับยูนิไลฟ์มาประมาณสัก รู้สึกว่าหกหรือเจ็ดปีแล้ว
ครับ
ครับผม แล้วก็ได้ทำทุเรียนกับยูนิไลฟ์มาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดนี้ไม่ได้เคยเปลี่ยนแปลงนะครับคือยายูนิไลฟ์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็มีสภาพการใช้งานที่ผมก็คิดว่ามาตรฐานนะครับผม
นี่น้องนันพี่ว่านะวันนี้โอกาสดีมากเลย พี่ว่าเดี๋ยวจะให้พี่ชวนเนี่ยพาไปดูดีกว่าว่าวิธีการทำทุเรียนเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยยันยันเก็บเลยว่า
ใช่ใช่
พี่ชวนเนี่ยเขามีวิธีการหรือกระบวนการที่จะทำทุเรียนให้ให้ได้ผลผลิตที่ดีราคาแพงตรงกับราคาที่ตลาดต้องการว่าเป็นยังไง
โอ้ดีเลยค่ะ
ดีกว่านะครับ
วันนี้ครั้งแรกเลยนะคะพี่ชวนที่ได้มาเที่ยวสวนทุเรียนยังไงวันนี้ก็ต้องขอความรู้สักนิดนึงค่ะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวพี่พาไปเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับเลย
พี่ชวนคะอย่างคนทำทุเรียนเนี่ยเริ่มแรกเลยของฤดูเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรก่อนนะ
เริ่มแรกที่ที่ที่พี่ได้ทำก็เริ่มแรกคือคือฉีดยานะฉีดยาฆ่าหญ้าอ่าพี่ฉีดเบิร์ดอัพแล้วก็ผสมไบโอซอยนะฮะคือคือคือตัวเนี้ยมันจะมันมันหญ้าเนี่ยมันจะตายดีนะแล้วก็ระบบรากนะระบบรากมัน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 ไม่เสีย
อืม อืม อืม
นะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยพอฉีดยาปุ๊บเนี่ยอยู่ประมาณสักห้าถึงเจ็ดวันนะพอหญ้าเริ่มมีอาการอะไรเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนี่ยสูตรสิบห้า
ครับ ครับ
สิบห้าสามตัว
ครับ
แล้วก็ไบโอซอยหนึ่งซอง
อ
นะหนึ่งหืนึ่งซองแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มาใส่ใส่ลงไปปุ๊บต้นนึงก็อยู่ประมาณแล้วแล้วก็ดูดูดูสภาพต้น
ม ครับ
ว่าต้นเล็กต้นใหญ่นะฮะแล้วก็ประมาณต้นประมาณหนึ่งถึงสองกิโล
อืม หนึ่งถึงสองกิโลนะ
อ่าหนึ่งถึงสองกิโล
เราเราให้ยังไงอะคะเราหว่านชายโคนเลย
หวาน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 ห่างจากจากรอบโคนประมาณหนึ่งเมตรนะไม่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 ให้โดนระบบของเขาอะไม่ให้โดนระบบโคนระบบตรงนี้มัน
ครับ อืม ครับ
อ๋อ
ใกล้ๆ
ครับ
คือคือคือถ้าเราใส่จุดนี้ ปัญหาที่ปุ๋ยได้กินเนี่ยมันมันมันคงจะมีผลน้อยมากเพราะว่ารากฝอยนี่มันจะอยู่หมู่วงนอกนะฮะ
อืม อ๋อ
อ่าแล้วก็คือการตัดใส่ปุ๋ยปุ๊บ แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง
กี่วันนะประมาณใส่ปุ๋ยเสร็จกี่วันครับ
อ่าใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บแล้วก็เราตัดแต่งกิ่งได้เลยเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยมันอยู่ประมาณอ่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าวันกว่ามันจะได้กินนะพืชกว่าจะได้กินแล้วก็เราเราเราก็ตัดแต่งกิ่งลงมาเลยคือก็ทำไปเรื่อยๆเรามีลูกน้องบ้างเราทำเองอะไรบ้างก็แล้วแต่
อ๋อได้เลยใช่ไหม อ๋อ ครับ คือที่ตัดแต่งเนี่ยเพราะเพราะอะไรครับพี่
อ่าตัดแต่งเนี่ยคือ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 ที่เราเก็บเกี่ยวแล้วมันมีเชือกบ้างกิ่งผุบ้างแล้วก็กิ่งแขนงอะไรที่มันไม่สวยบ้างอะไรเนี่ยนะเราก็ตัดแต่งลงมาให้มันคือคือถ้าพูดจริงๆคือหนึ่งคือความสวยงามของลำต้นแล้วก็สองคือยอดมันจะไปเร็ว
อ๋อ ครับ อ๋อ
นะยอดมันจะเดินเร็วนะถ้าเราไม่ได้ตัดแต่งอะไรเนี่ยคือมัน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 จะจะไปช้ายอดมันจะเดินช้าถ้าเราได้ตัดแต่งมันสักหน่อยคือมันได้โปร่งสักหน่อยมันมันมันจะไปเร็ว
อื
นะ
ม
นะแล้วก็เราจากนั้นไปแล้วก็มีการถ้าตัดแต่งปุ๊บเสร็จเนี่ย เราก็ฉีดยา
อ่าเห็นเห็นวันนี้พี่ชวนมีลูกน้องตัดแต่งกิ่งด้วยใช่ไหมครับ
นะ ได้ตัดแต่งกิ่งจ้างจ้างลูกน้องช่วย
นะ อืมหนูอยากไปดูบ้างอยากไปดูบ้างอ่า
อยากเห็นมากเลย
เราเราไปดู
ได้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 
อ่าวิธีการตัดแต่งกิ่งกันดีกว่า
ได้พาไปดูได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
เลยครับ
อันนี้ก็คือหลังหลังจะเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะเราก็จะเอาพวกเชือก ที่เราล้างลูกเอาไว้เอาเอาออกแล้วก็กิ่งที่มันเป็น เชื้อรากิ่งแห้งก็ออก นะฮะ
กิ่งนี้ที่เราถ้าเราจะตัดนี่ต้องตัดให้โปร่งเลยหรือเปล่าคะ
ใช่คือจริงๆแล้วมันที่อย่างที่พี่ชวนว่ามันต้องไหลโป่งเพื่อที่จะเวลา ทำยอดมันจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอแสงแดดมันเข้าเนี่ยเชื้อรามันสามารถที่จะยับยั้งเชื้อเชื้อราได้
อันนี้ก็แสดงว่าการตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันก็มีผลต่อการออกลูกของทุเรียน
ใช่ใช่ใช่
หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งทุเรียนแล้วเนี่ยแล้วทุเรียนเขาจะเป็นยังไงต่อบ้างอะคะ
ตัดแต่งกิ่งแล้วก็คือเป็นการฉีดยา นะเริ่มเริ่มจากฉีดยาฉีดยาก็มี
บำรุงใช่ไหมครับ
บำรุงช่วงบำรุงก็เรียกช่วงบำรุงช่วงดึงยอดอ่ะ
อืม ครับ
ดึงยอดช่วงบำรุงช่วงดึงยอดมันก็มี ซีวิวนะสองร้อย
ซีวิว สองร้อยซีซี
สองร้อยซีซีแล้วก็ ยูนิแพนสามสามสิบยี่สิบสิบ
ยูนิแพน อ่ายูนิแพนสามสิบยี่สิบสิบ
อ่าครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
อ่าแล้วก็คิตันหนึ่งขีด
ชุดตั้นหนึ่งขีด
หนึ่ง
ก็ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืมอันนี้คือชุด
ชุดชุดดึงชุดดึงยอดเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มดึงยอดอ่ะเริ่มเริ่มดึงยอดออกมาเริ่มเริ่มดึงยอด
ดึงยอด
แล้วแบบที่เราเห็นเนี่ยหลังจากที่เราใช้ชุดบำรุงทางใบเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาเรียกหางปลา
อืมหลังจากฉีดชุดบำรุงไปสักกี่วันนะคะ
อืม
ก็ประมาณสองถึงสามครั้งอ่าครั้งละห่างครั้งละเจ็ดวัน
เจ็ดวันก็
อ๋อ
นะประมาณประมาณสิบสี่ครึ่งเดือน
สิบสี่วัน ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนก็จะเริ่ม
ครับครึ่งเดือนครับ จะจะเริ่มมีเขาเรียกหางปลาหางปลา
อ๋อ
อ๋อ
หางปลาเริ่มเดิน
ค่ะแล้วหลังจากที่ระยะหางปลานี่ผ่านไปแล้วแล้วก็มันก็จะออกมาเป็นใบเพสละ
ไปไปสลัด
อืม
ช่วงนี้ช่วงนี้เราเราต้อง ช่วงรักษาเพี้ยไฟเพี้ยไฟกับเพี้ยไก่แจ้
คือรักษาช่วงนี้เลยใช่ไหมครับ
ในช่วงนี้ช่วงนี้ถ้ามันมันไปเข้าห่อหุ้มปลายยอดเนี่ยทีหลังทีหลังเราเราจะฉีดไม่อยู่มันจะเอาไม่อยู่ นะฮะตอนนี้คือคือเพี้ยเพี้ยเพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้นี่ต้องให้
อืม พี่ชวนจะบวกบวกไปพร้อมกับชุดบำรุงเลยใช่ไหม
เราต้องเน้น อ่าบวกบวกฮะบวกบวกบวกเข้าไปตรงนั้นก็ถ้าว่าเริ่มเริ่มอ่าคือคือชุดแรกปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่สักร้อยหนึ่ง
อืม ก็คือตัวตัวเขาดาว
อ่าเขาดาวร้อยหนึ่งแล้วก็เอ่ออ่าดีเอดีฟอร์ด
เขาดาวร้อยซีซี ดีฟอสสามสิบสาม
เดี๋ยวสามสิบสามอ่าอยู่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อย
สองร้อยถึงสามร้อยซีซี
แต่แต่ขั้นแรกเนี่ยเราเริ่มเริ่มให้หนักหน่อยนึงนะพอไปสักช่วงที่สองเจ็ดวันห่างไปเนี่ยเอาลดยาตัวทุกอย่างเนี่ยคือครึ่งหนึ่ง
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าไอ้หน้าตาของไอ้ตัวอาการที่มัน
เป็นเพี้ยไฟ
ทุเรียนโดน เพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้เป็นยังไง
มีมี
อ่า
อ่า
มีมี
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ชวนพาไปดูหน่อย
ครับผม
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ได้เลย อันนี้ลักษณะของของของเพี้ยไก่แจ้นะฮะเพี้ยไก่แจ้มันจะกิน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 ใบ
อืม
แล้วอยู่พื้นลักษณะคือคือมันจะไม่สวย
อืม
รูปทรงของใบนี่จะไม่สวยนะฮะ อ่าแล้วเพี้ยเพี้ยไฟเนี่ยเพี้ยไฟนี่เราดูไม่ได้หรอกเพราะว่าเพี้ยไฟถ้ามันกินตรงไหนคือมันร่วงตรงนั้นเลย
มันยังไงคะกินตรงยอดเนี่ยเหรอ
อ่าอ่าเพี้ยไฟนี่มันมันมันจะเริ่มกินตรงตรงร่องกลางเนี่ยกินปุ๊บเนี่ยเราจะดูไม่ได้คือถ้าเพี้ยไฟลงปุ๊บมันก็มันก็ร่วงทิ้งไปเลย
อืม
เราสังเกตสังเกตยังไงยอดมันจะร่วงมันแห้ง
มันมันมันร่วงแห้งร่วงแห้งแล้วก็มันห่อ
อ๋อ
รีบลงมาเลยแต่ดูลักษณะอยู่กันใต้โคนเนี่ยถ้าว่าเพี้ยไฟลงปุ๊บเนี่ยจบเลย
เอาแล้วอย่างนี้มันมันส่งผลเสียต่อสวนทุเรียนยังไงอะคะ
อ่ามันมันก็คือคือใบใบชุดที่เพี้ยไฟลงนี่มันมันไม่มีเลยอ่ะมันมันร่วงหมดเลยมันต้องทำยอดใหม่
พอ พอใบ
โอ
พอทำ
้
แสดงว่า
มันจะเสียยอดหนึ่งเสียยอดไปเลยยอดที่ทำไว้
เสียยอดไปเลยอ่ะเสียยอดไปเลย
พอเสียยอดก็คือจะไม่มีลูก
จะไม่มีลูกอืม
จะจะไม่มีอ่ะจะไม่มีถึงถึงติดลูกก็ต้นก็โทรม
สมสม
ต้นก็โทรมเพราะว่าใบคือคือทุเรียนนี่นะจริงๆแล้วอาหารเนี่ยเรื่องระบบรากนี่ก็โอเคแต่ใบเนี่ยคือสำคัญที่สุด
อืมมันต้องเขียวต้องมันใช่ไหม
นะ ใช่มันต้องเขียวต้องมันเนี่ยอย่างน้อยมันต้องหนึ่งคืบนะสามนิ้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เป็นลักษณะอย่างเงี้ย
อ๋อความยาวความยาวนี่หนึ่ง
ใช่ อ่าเนี่ย
หนึ่งคืบ
คืบ
หนึ่งคืบ
ความกว้างก็ต้องสามนิ้ว
กว้างประมาณสามนิ้วอ่ะเนี่ย
อืม
นี่ถึงจะถือว่าเป็นใบที่คุณภาพ
อืมใช่ใช่คือมาตรฐานมาตรฐาน
ค่ะ
อ่าถ้าถ้าใบถ้าใบต้นไหนถ้าใบน้อยลูกเยอะก็โอเคตายเน้นเน้นเน้นทีมงานเน้นพวกบอกตลอดคือเพี้ยไฟน่ากลัว
อืม
แล้วก็ยาตัวอื่นนะเราก็ไม่ใช่ว่าอ่าไป อ่า
ครับผม
อ่าทับถมเขาแต่ว่าเรื่องเพี้ยไฟนี่ยอมรับคือเขาดาวแต่ช่วงจังหวะเพี้ยไฟลงเนี่ยมันมีอยู่คือแดดแดดจัด
นะฮะ อืม
ค่ะ
นะฮะแดดจัด
อืม
ถ้าในช่วงจังหวะธรรมดาเนี่ยมันมันมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่มันเป็นบางช่วงจังหวะแต่ถ้ามันลงแล้วบอกตรงเลยโหดมาก โหดมากๆเลย
อืม
น่ากลัวแหละ
ครับผมน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว
อย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าท่านสมาชิกท่านไหนนะคะทำสวนทุเรียนก็อย่าไว้ใจเลยใน
น่ากลัว
ครับ
ช่วงสำหรับที่ทุเรียนแตกใบอ่อน
ใช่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 
ใช่ใช่
อันตรายร้ายแรงเลย
ครับ
อืมอืมอย่างน้อยสามถึงสี่ครั้งต่อใบหนึ่งชุดที่เราการฉีดยาต้องป้องกันเพี้ยไฟตลอดใส่ทุกครั้ง
นะคะ แล้วทุเรียนนี่เขาทำใบกี่ชุดอะคะ
อืม
อ่าถ้าธรรมดาถ้าธรรมดาคือสองชุดนะฮะสองชุดแต่ว่าอ่าทันไม่ทันนะฮะคือถ้าว่าไปฉีดสารบ้าง
ครับ
ไอ้พวกที่ไปราดสารเนี่ยต้องสามต้องสองชุดแต่ถ้าธรรมชาติคือชุดเดียวก็พอ
ครับ อ๋อคือถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเราราดสารเนี่ย
นี่ อือฮึ
ก็คืออย่างต้องทำใบสองชุดถูกไหมครับแต่ถ้าธรรมชาติโดยที่ไม่ราดสารก็คือทำแค่ชุดเดียว
อย่างน้อย ใช่ ชุดเดียวก็พอชุดเดียวก็พอ
อ๋อ
แล้วทำไมต้องทำชุดเดียวสองชุดอะไร
อ่าคือคือถ้าชุดเดียวก็พูดง่ายคือถ้าถ้าถ้ายอดออกมาเนี่ยอ่าทุเรียนเนี่ยแต่ละ ยอดออกมาหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะห้าถึงเจ็ดใบ
ค่ะ
ใช่ไหมสามห้าเจ็ดมันจะออกเป็นขี้ออกมานะฮะแต่แต่ถ้าว่าคือถ้าว่าเป็นเป็นพื้นที่มันสมบูรณ์ออกมาเนี่ยมันจะอยู่ถึงเจ็ดใบถึงห้าใบแต่ถ้ามันทุเรียนไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ออกแค่นี้คือสามใบพอ
อืม
อ๋อ
สามใบปุ๊บเนี่ยเนี่ยแต่ละก้านก็คือสามใบสามใบสามใบแล้วเข้าใจคือคือเขาเรียกว่าชุดหนึ่งอะ
อ๋
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็มันน้อยไงมันน้อยสำหรับที่เราต้องแฝงลูกอีกประมาณแปดเดือน
อ
หลังจากที่ทำใบเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อคะกับสวนทุเรียนของเรา
อ่าทำใบชุดแรกชุดสองปุ๊บใช่ไหมเราก็อ่าเกี่ยวเกี่ยวแขนงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ชุดสองนี่เรายังใช้ปุ๋ยทางใบสูตรเดิมไหมคะ
ก็ก็เหมือนเดิมที่พี่ใช้พี่ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมสูตรเหมือนเดิมทางดินเนี่ยเน้นเน้นไบโอซอย
อื
นะมันดินนี่มันจะนิ่มเนี่ยเหมือนที่เรายืนยืนกันเนี่ย
ม ครับครับครับ
มันจะนิ่มและฉีดยาเนี่ยนะถ้าไม่สมไบโอซอยเนี่ยมันจะตายเป็นเป็นยอมยอมบางหญ้าแต่ถ้าเราสมปุ๊บเนี่ยดูสภาพเนี่ยคือคือมัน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 ช้าตายช้าแต่ตายนาน
อืมปกติพี่ชวนฉีดยาฆ่าหญ้าทุกปีไหมครับ
อ่าถ้าถัวเฉลี่ยแล้วปีละครั้ง
ปีละครั้ง
อ่าปีละครั้งหลังหลังเก็บเกี่ยว
อืม ฉีดของยูไลท์เนี่ยเบิร์นอัพเนี่ยฉีดแล้ว มันมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับตัวนี้
อ่าตัวนี้นะยอมรับได้เลยว่าไม่มีปัญหากับระบบราก
อื
เรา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 ท้าพิสูจน์ได้คือคือฉีดลงไปปุ๊บพอรากเริ่มหญ้าเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยวเนี่ย
ม ครับ
เราไปกวาดแกวะดูเลยรากทุเรียนนี่ยังเดินขาวอยู่
อืมเพราะว่าปกติเนี่ยที่ที่ผมพอรู้มาเนี่ยคือรากทุเรียนเนี่ยบางบางทีมันจะอยู่ผิวดินเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเราใช้เบิร์นอัพเนี่ยเรายอมรับได้นะ
ครับ
เราบอกบอกได้แล้วก็พูดได้เต็มปากเลยว่าโอเค
อืม
นะไม่ไม่มีผลกระทบ
ครับ
ก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองมั่นใจดี
ใช่
มั่นใจ
กว่าว่า
ใช่ใช่
มั่นใจ
ฉีดพ่นครั้งเดียวแล้ว กำจัดวัชพืชได้แน่นอน
อ่าเพราะเพราะว่าตัวนี้เราที่เราเราพูดได้นะก็เราเคยทำแล้วก็ทำมากับมือเราเห็นสภาพที่ว่าเนี่ยการที่เราทำแบบนี้
แน่นอน
step เราเป็นแบบนี้แบบนี้เราได้รู้ว่าเราเราบอกบอกเขาถูก
อืม
ใช้เองด้วย
อ่าใช่เองด้วยไม่ใช่ว่าเราเราที่ไปบอกให้ใช่แหละใช่แหละอันนั้นไม่ใช่นั่นไอ้นั่นคือเราไม่บอกเวลาเราใช้ที่สิ่งที่เราใช้และเราทำนะเราก็ได้บอกเขาได้ถูกว่าเนี่ยคือ
อืม
step เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะตอบเขาได้
อืม
เดี๋ยวเราให้พี่ชวนพาไปดูจุดต่อไปเลยดีกว่า ในช่วงที่เขาเป็นใบเพชรสลัดแบบนี้เนี่ยเพียไก่แจ้เพียไฟชอบ
ใช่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 
อืม
ช่วงช่วงช่วงนี้อ่ะผมต้องต้องดูแลต้องดูแลคือเราเราต้องเจ็ดวันอ่ะง่ายๆนะคงไม่เกินไม่เกินเจ็ดวันต้องดูแลให้มันถึงแบบถ้าว่าชุดนี้มันหมดก็เสียเวลาอีกสามเดือน
อ๋อแล้วแล้วพี่ชวนเวลาพี่ชวนฉีดอ่าพวกเขาดาวและดีฟอสสามสามเนี่ยพี่ชวนจะบวกชุดบำรุงด้วยไหมฮะ
ก็ก็ก็บวกบวกบวกไปด้วยกันแต่ว่าที่ที่ที่เราเราไม่ได้บวกลงไปคือยาเชื้อราอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
นะไอ้ช่วงพวก ยาเพี้ยเนี่ยนะยาฆ่าแมลงกับกับอาหารเนี่ยไปกันได้ไปกันได้ไปได้
ได้
ชุดนี้เนี่ยพวกชุดบำรุงเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอะไรบ้าง
อ่าตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ N นะฮะเปลี่ยนแค่ N นอกจากนั้นเหมือนเดิมเหมือนซีวิวสองร้อยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อ่า N สัก
มีฟอสเอ็น
ยูนิฟอร์ N สักเอ่อเท่าไหร่สามขีด
สามขีด ครับผม
สามขีดแล้วก็
สามขีดก็สามร้อยกรัม
อ่าสามร้อยกรัม
ครับ
แล้วก็พวกไอ้เนี่ยคิดตันสักขีดหนึ่งพวกไอ้เนี้ยพวกอ่า
ตั้น
ผสมลงไป
ผสมลงไป
นะเปลี่ยนแต่เปลี่ยนเปลี่ยนจากชุดแรกจากยูนิแพนสามสิบยี่สิบสุเนี่ย
อ่า พี่ชวนจะใช้ตัวแคนแคนเคลียร์ด้วยไหมครับ
อ่าก็ก็คิดว่าใช้หนึ่งครั้งแล้วก็เว้นหนึ่งครั้งก็ได้อ่าเป็นลักษณะที่เราเราได้
อ๋อ
save save ต้นทุนหน่อยหนึ่ง
แล้วเราใส่แคนเคลียร์ไปเพื่ออะไรอะคะ
อ่าเคนเคลียร์เพื่อใบลักษณะใบคือได้มีความแข็งแรง
อ๋อ
โอ้
นะ
เสริมความแข็งแรงให้
ใช่ใช่ความแข็งแรงให้กับใบเป็นเป็นเป็นตัวเสริม
ใบ ค่ะ
ตัวเสริม
ใช่ใช่
จากระยะที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยไอระยะที่เขาเรียกหางปลาใช่
หางปลา
หางปลา
ไหมคะมาจนถึงระยะนี้เนี่ย
เพเพฉลาด
ค่ะ
เจตลาด
นะฮะ
ใช้ระยะเวลาประมาณสัก
อ่าก็ประมาณประมาณเดือนหนึ่งอะ
อ๋อหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนแล้วก็พอจากหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสี
เดือน
ค่ะ
นะมันจะเริ่มเข้าสีมันใบพื้นนี้ใช่ไหมละ
อืม
เริ่มเข้าสีจากนี้ไปแล้วก็มันจะมันจะอยู่หยุดนิ่งอยู่สักประมาณสักนั่นแหละสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะชุดที่สองต่อ
อืม
นะถ้าถ้ามันถ้าเราจะเอาลูกปุ๊บเนี่ยก็เราเราก็ต้องหยุดตัวช่วงนั้นลงไป
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเราไม่หยุดเราจะทำต่อเนี่ยคือชุดที่สอง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปของทุเรียนเลยดีกว่าค่ะ
ชุดต่อไปครับผม ครับ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือใบแก่ของทุเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ใบแก่ใช่ใช่ครับใช่ใบแก่
ช่วงนี้เรามีการบำรุงรักษาอะไรบ้างยังไงบ้างคะ
อ่าช่วงไม่แก่เนี่ยถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราจะเอาดอกใช่ไหมก็รุ่นรุ่นนี้เป็นเป็นที่เราจะต้องการดอกแล้ว
ครับ ใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าเราเราเราไม่พร้อมที่จะเอาดอกก็อีกยอดหนึ่งเขาเรียกอีกชุดหนึ่ง
แต่ถ้าสมมติถ้าเราเอาดอกเลยล่ะ
เอาดอกก็เลยก็ชุดนี้พร้อมแล้วฮะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ฮะ
สะสมอาหารก่อนออกดอก พี่ชวนของเราก็จะใช้ นีโอเค สามร้อยซีซี ยูนิแพนสิบ ห้า สิบสอง สิบเจ็ด หนึ่งกิโลกรัม นีโอไมเนอร์ สองร้อยซีซี นีโอซิงค์พัท สองร้อยซีซี ทั้งหมดผสมน้ำ สองร้อยลิตร
ก็คือจะใช้ชุดนี้ในในช่วยที่จะอาหาร
อ่าอ่าสามครั้ง
คือฉีดสามครั้ง
สี่สามครั้งห่างกันเจ็ดวัน
เจ็ดวันทุกเจ็ดวันสามครั้ง
ทุกเจ็ดวันสามครั้งก็หยุดเลย
อ่ะ ครับ
แล้ว
หยุดเลย
แล้วต้นทุเรียนมันจะเปลี่ยนไปสภาพแบบไหนคะเราถึงจะรู้ว่ามันใช้
มันต้นพร้อมแล้ว
อ่ามันพร้อมแล้วอ่ะก็ก็ก็ฉีดอาหารปุ๊บแล้วก็ถูถูถูตาดอก
ถูตาดอก
อ่าเนี่ยถูตาดอกเป็นตาดอกแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้เนี่ยเราต้องถู
ครับ ถูคือเอาออกก่อน
เนี่ย เอาออกก่อนตัวนี้เอาออกก่อน
เอาทำไมต้องออกอะครับ
อ่าตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันมันมันเป็นของของเก่าๆอ่ะของปีที่แล้วอะไรเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราไม่ถูเนี่ยมันจะออกช้า
อ๋อ
ใช่ไหม
ไอตุ่มๆนี่คือตาดอก
อ๋อ
ตาดอกอะ
ใช่ไหม
แต่ว่าเราไม่เอา
ตาดอก เราไม่เอาอ่า
เราไม่เอา
เนี่ย
เรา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 จะถูทิ้งเนี่ยถูทิ้งไปเนี่ยตาดอก
ถูในระหว่างช่วงที่เราบำรุงรักษาใบแผล
ใช่ใช่ใช่ช่วงช่วงนั้นแหละช่วงนั้นช่วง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 เราบำรุงเสร็จแล้วก็เราถูไปไปไปเลยก็ได้
ค่ะ
อืม
อ่าก็
พอเราถูแล้วเนี่ย แล้วต้นทุเรียนต่อไปเนี่ยมันจะมีดอกออกมาเพิ่มด้วยไงครับ
อ่าก็ก็ก็มันจะมีดอกพวกไข่ปลา
อ๋
อ่าฮะ
ไอ
อ
ไข่ปลา
ตุ่มๆแบบนี้ใช่ป่ะมันจะขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะมาใหม่มันจะมาใหม่แต่แต่ถ้าเราไม่ถูเอาตัวเดิมนี่ก็ได้แต่มันช้าช้าและช้ากว่าแต่มันมันมันก็ออกมาแบบไม่ชัดเจน
ช้ากว่า อืม
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเราถูนี่มันมันจะออกมาชัดเจนกว่าไวกว่าชัดเจนกว่า
ไวไวกว่าไวกว่าอ๋อ
มันจะสวยกว่าแล้วก็เราเราเราต้องเปิดโคนเนี่ยเปิดโคนเปิดโคน
โอ้ อืม
อ่าแบบแบบโคนนี่ต้องให้เกลี้ยงเลย
คำว่าเปิดโคนนี่ก็คือพวกกวาดพวก
ใช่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 ออกหมดเลย
หญ้าเศษใบไม้ออก
ทำไมต้องเปิดครับพี่
อ่าก็ก็คือพวกนี้ถ้าว่ามันไม่ไม่เจอปัญหาที่แล้งนะฮะที่แล้งที่อาจจะมีความชื้นเจือปนนี่มันจะไม่ไม่ค่อยดีมันไม่ออกพูดง่ายๆคือไม่ออกคือคือเวลาเราจะเอาดอกนี่คือต้องให้เปลี่ยนทั้งสวนไปเลย
แสดงว่ามันก็เหมือนทำความสะอาดสวน
อืม อ่า
ใช่ทำความสะอาด
ในตัวเลยเนาะ
คือความสะอาดโคนต้น
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำความสะอาดโคนบริเวณโคน
คือคือคือทำความสะอาดปีละครั้งอ่ะ
อืม
ค่ะ
ปีละครั้งในช่วงเวลาที่จะเอาเราเอาดอกสะสมอาหารแล้วถูตาดอกแล้วเปิดโคนก็อยู่ประมาณเดือน
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ก็คือทำไล่กันเลยก็คือว่าสะสมอาหารไปเลยสามครั้ง
ใช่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 
ลูด
อ่ารูดท้องกิ่งเขาเรียกรูดท้องกิ่ง
ลูดท้องกิ่ง ลูดท้องกิ่งออกเปิดโคน
ใช่ เปิดโคน
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าปูของสวนทุเรียนเนี่ยตาปูเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปค่ะ พาไปเลยค่ะ
อ่านี่ครับที่ช่วงช่วงที่เราจะเอาดอกนะฮะเป็นเขาเรียกว่าไข่ปลามัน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 เริ่มเริ่มตั้งไข่ปลา
ก็คือชุดที่พี่ชวนรูดไปแล้วใช่ไหมที่ที่ล้างล้างท้องไปแล้ว
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
ก็คือว่าไอ้ชุดนี้คือชุดที่จะเอาละ
จะเอาละ
เอาละ
ค่ะ
อ่า
อ๋อนี่ก็คือช่วง
ช่วงไข่ปลา
ไข่ปลา
ช่วงไข่ปลา
อันที่ออกมาใหม่เนี่ยมันจะ เขียวกว่าอันเก่าที่เรา
อ่ามันจะสดกว่ามันจะสดกว่า
สดอ่าดูมันจะสดกว่า
มันจะสดกว่าสดกว่าที่ที่เราถ้าเราไม่รูดเนี่ยมันจะออกมาแบบแบบแบบอะไรแบบมันไม่สดอะมัน
ค่ะ
ดำดำคล้ำ
ดูอ่าแบบดำๆคล้ำๆมันจะออกมาแต่ถ้าเรารูดทิ้งเนี่ยอ่าเราเสียเวลาหน่อยนึงใช่ไหมแต่ว่ามันคุณภาพมันจะออกมาดีกว่า
มันระหว่าง รูดพอรูดตัวเก่าไปกับตัวใหม่เนี่ยกี่วันครับถึงออก
อ่าตรงนี้มันอยู่ที่สภาพสภาพอากาศ
อืม
นะถ้าว่า มีความชื้นฝนยังมีอยู่เนี่ยก็ก็ต้องรอ
ต้องรอ
ค่ะ
ต้องรอต้องรอ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าว่าแล้งปุ๊บเนี่ยก็คงจะไม่เกินเจ็ดวันสิบวันมาเลยมาเลยมันทุเรียนเนี่ยมันมันแล้งแต่กับหนาวมันจะออกเร็ว
มาเลยใช่ไหม
อ๋อ
นะฮะใช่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 แล้งปุ๊บเนี่ยถ้าอากาศหนาวชื้นเนี่ยออกมันจะมาเร็วแต่ว่าถ้าฝนตกแกเราจะทำยังไงก็ก็ดูมันไม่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 ค่อยสดอ่ะ
ชอบชอบชอบแรงกับชอบหนาว อืม
ค่ะ
ง่าย
จะไปไปสร้างสร้างต้นสร้างใบ
ใช่ใช่ อืมอืมใช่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 
ซะมากกว่า เสร็จจากระยะนี้ก็จะไปเจอระยะตาปู
จับปู
อ่าตาปูใช่ไหมไม่ไม่มีไข่ปลา
ว่า
มีตาปู
อ๋อ
นะฮะอ่า
เดี๋ยวพาไปดู
อ่า
ดีกว่าค่ะ
ปูครับ
เป็นตาปูเนี่ยคือจะเป็นดอก
อ๋อ
แต่ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ไม่ใช่ที่ต่อฝาบ้านใช่ไหม
นะฮะ นะไม่ใช่ อ่าแล้วก็ถ้าว่ามัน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 ออกมาแหลมนะจะจะฉันจะออกมาแบบเป็นแหลมเนี่ยคือคือเขาเรียกแขนงนะ
อ๋อ
มามาปะปนแต่ว่าถ้าว่าออกมาแบบแบบเป็นปุ่มปุ่มเป็นตะปูอ่ะหัวตะปูแบบปุ่มอ่ะ
มีหัว
อ่าฮะอ่ามีหัวออกมา
อ่า หัวกลมๆหัวกลมๆตับตะปู
คำว่า ตาปูนี่คือแบบคล้ายๆตะปูที่ตอกฝาบ้านแต่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าตาไอ้
ใช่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 
ตาปูไม่ใช่
ปูที่มันมีกล้ามใช่ไหมคะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
ก็เนี่ยฮะลักษณะ
อ่าลักษณะเนี่ยคือคือลักษณะเนี่ยคือจะดอกนะเราจะมาต้องชัดเจนคือดอกแต่ถ้ามันแหลมเนี่ยเขาเรียกว่าแขนง
แขนง
อ่า
ค่ะ
ที่จะกลายเป็นใบ
แต่ใช่มันก็กลายเป็นใบกลายเป็นใบนี่มันก็ต้องมีปัญหาเรื่องการรูดทิ้งอีกครับใช่ใช่เสียเวลาแต่ถ้าว่ามามาแบบเขาเรียกว่าตะปูเนี่ยเนี่ยคือตะปูลักษณะแบบนี้เนี่ยจะโอเคจะเป็นดอกละ
อ่า รูดทิ้งอีก จากไข่ปลาไปตาปูกี่วันครับ
ไข่ปลาตะปูนี่ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดถึงสิบวัน
อ่าแล้วแล้วแต่แต่ถ้าถ้ายิ่งหนาวยิ่งแรงมันจะไปเร็ว
ช่วงนี้ใช้ ฮอร์โมนหรือว่าใช้
อ่าตรงตรงนี้ไม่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 ค่อยได้เน้นนะถ้าถ้าถ้าทุเรียนไม่ได้ราดสารนะ
ยา ครับ
ก็ไม่ได้เน้นมากแต่ถ้าทุเรียนราดสารเนี่ยต้องใช้พวกอ่ายูนิเทนเนี่ยดึง
อืม
แอคเทน่
เอ อ
โอเค
เอ็กซ์ เอ็น ทู
แอคเทนทู
เอ็กซ์ เอ็น
อ่าจริงๆแล้วของพี่พี่ไม่ค่อยได้ใช้ไงเพราะพี่ไม่ได้ค่อยราดสาร
ก็คือพวกสารพวกจิบลิน
ใช่ใช่จิบเบลินช่วยช่วยดึงเพราะว่าถ้าไม่ดึงนี่คือขั้วมันจะสั้นช่วงใบแก่ช่วงเพฉลาดเนี่ยเราให้เขาเต็มที่ไปเลยให้เขากินอาหารคือสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
ดึง อืม
นะพอเริ่มที่เราจะเอาดอกเนี่ยเราต้องกดให้เขาอยู่คือให้เต็มที่ไปเลยแล้วมันต้องออกดอกมาได้
โอเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองเนาะ
ใช่เติมให้เต็มกดได้อยู่
แม่ แม่หนูนั่นหนูนั่นรู้เปล่าว่า คนที่ปลูกทุเรียนเนี่ย พอปลูกทุเรียนแล้วจะต้องต้องได้มะเขือพวงด้วย
มันเกี่ยวอะไรกันนะพี่
เอ้าจริงๆนี่ไงหนูอยากเห็นไหมนี่นี่ไงมะเขือพวง
อ่ะ อย่าเห็น เฮ้ย ทำไมมันเป็นมะเขือพวงล่ะพี่
รุ่นนี้ตรงชุดนี้เขาเรียกมะมะเขือมะเขือพวงใหญ่
อ่า
นะ
อ๋อมัน
มันมีมะมะมะเขือพวงกลาง
ไหม
มะเขือพวงมะเขือพวงเล็กมะกลางแล้วก็ใหญ่นี่นี่ก่อนก่อนก่อนบาน นะ
มันคือระยะของ
ระยะของ
ระยะของ
ทุเรียน
ทุเรียนใช่
ทุเรียน
อ๋อ
เขาเรียกกันก็คือมะเขือพวงชุดนี้ของพี่ชวนก็คือว่าอ่าไม่ฉีดฉีดพวกฮอร์โมนหรือเปล่าครับ
ระยะของทุเรียน ถ้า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 ตอนมะเขือพวงนี่เราไปเน้นยายาฆ่าแมลงพวกเพี้ยไฟ เพี้ยไฟกับไรแดงนะ
อ๋อ
ป้องกันแมลง
อ่าอ่าใช่แต่ว่ามันมันมันก็แรงแรงถ้าพูดถึงมันก็แรงกว่าใบนะอ่ามะเขือมะเขือพวงก่อนดอกบานเนี่ยเราต้องฉีดประมาณสองครั้งใช่ไหมอ่าอ่าคือคือเคยเห็นสภาพไหมคือคือถ้าบานปุ๊บเนี่ยถ้าเพี้ยไฟลงเนี่ยเขาเรียกเป็นลูกหัวจีบ
อ๋อ
หัวจีบคือน้ำไม่สวยอ่ะตรงนี้ต้อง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 เน้นเน้นเพี้ยไฟประมาณสองครั้งสองครั้งก่อนดอกบานและดอกบานประมาณอ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฉีดอีกหนึ่งครั้ง
อ๋อ
เพี้ยไฟกับไรแดง
ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่ายาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงเพี้ยไฟนี่เน้นไปถึงกระทั่งลูกประมาณสักอ่าครึ่งกิโลนะฮะ
อ๋อ
ครึ่งกิโลเลย
คือต้องฉีด
คือต้องฉีดต้องฉีดเพราะว่าหนามหนามหนามเนี่ยประเภทหนามที่มันออกมาปุ๊บเนี่ยมันเล็กๆมันอ่อนแอไง
ค่ะ
พอเพี้ยไฟเนี่ยตัวตัวนี้มันร้อนมากใช่ไหมพอเกาะปุ๊บมันจะติดเลยหนามมันจะติดแล้วเป็นการตลาดมันไม่ดีพูดง่ายคือ
มันจะเกี่ยวไหมครับพี่ชวนว่าถ้าหนามติดแล้วมันจะขยายลูกใหญ่ไม่ได้
อ่าตรงนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวฮะแต่ว่าไม่สวย
อ๋อ
เสียราคา
นะมันเสียราคาคือการส่งออกไม่ได้เลย
อืม
นะเขาเรียกเป็นประเภททุเรียนตกไซส์
อ๋อ
นะจากที่พื้นก็สามสิบสี่สิบเนี่ยตอนนั้นก็อยู่ครึ่งราคาช่วงดอกบานนี่เราเราเราจะไม่ฉีดเพราะว่ามันไปฆ่าพวกแมลง
แมลงที่ที่มีประโยชน์
ที่อ่าที่ไปตอมอ่ามีประโยชน์ที่
คือผึ้งว่าง่าย
ช่วยช่วยผสมเกสร
แล้วอย่างโดยทั่วไปเนี่ยทุเรียนภาคใต้เนี่ยจะดอกบานกันช่วงไหนคะ
อ่าก็แล้วแต่นะเราเราตรงตรงนี้เราก็บอกให้ไม่ถูกว่าจะเอาจะเอาช่วงไหนแต่ถ้าจริงๆแล้วคือคือถ้าทำนี่คือหนึ่งต้องหลีกฤดูนะถ้าใบเราสมบูรณ์อ่าสภาพเราดีเราต้องเน้นปุ๊บเนี่ยหลีกเขาเรียกหลีกฤดูเนี่ยต้องหลีกหลีกจากมีนา
อืม
มีนาถ้าออกมีนาเนี่ยมันไปไปอยู่ช่วงเมษา
อ๋อ
นะมีนาเมษาของของพี่รุ่นนี้ก็ก็เอาพฤษภา นะ เป็นเมษาพฤษภา
อืม
เรียกว่าสองเดือนเนี่ยตรงไหนก็ได้
ไปดูระยะต่อไปดีกว่า
ก็ระยะต่อไปก็ต้องมีหางแย้เขาเรียกหางหางแย้ไหม
หางแยะ แหมสัตว์เยอะไหมฮะ
สัตว์เยอะจริงๆเลยในสวนทุเรียน
<laughs> อนุรักษ์ครับต้องอนุรักษ์
หางแย้ไหมหางแย้ไหม
วันนี้เราได้สัตว์แปลกๆเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวไปดูหางแย้กันนะคะว่าแย้ที่สวนทุเรียนเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงแต่แย้ตัวจริงนั้นก็ยังไม่เคยเห็น
อ่า
ไปค่ะ
ครับผม
ระยะที่เราเห็นนี่ใช่หรือเปล่าคะที่
อ่านี่เขาเรียกแร่ที่หางแย้ไหมเนี่ยหางแย้ไหมใช่ไหมหาง
คือมันจะมีไอ้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เส้นๆดำๆออกมา
โอ้โหแหมผมก็นึกว่าหางแย้จริง
อ่า หางแย้ไหมไงเขาเรียกหางแย้ไหมชุดนี้คือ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 เราต้องดูแลเป็นพิเศษคือป้องป้องกันเพลี้ยไฟ
อ๋อ
นะเพี้ยพวกเพลี้ยไฟพวกอะไรนะเพราะว่าอ่าตัวหางแย้เนี่ยคือมันเป็นที่อ่อนแอมากเฉพาะตัวเฉพาะลูกของลูกของเขาอะนะเขาเขาจะ
อืมอืม
มันจริงๆแล้วมันก็คือลูกอ่อนใช่ไหมคะ
ใช้ลูกอ่อนลูกอ่อนลูกอ่อน
ก็คือนี่ก็คือที่เราเห็นก็คือหนาม
ใช่มันหนามหนามของเขาอะหนามของเขา
ค่ะ
แต่แต่ว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ไปดู ดูพวกเพื่อดูแลพวกเพลี้ยนะมันจะมันมันจะมันจะละเอียดอ่อนมากอะพอพอเพลี้ยไปพวกเพลี้ยไฟนี่มันจะแรงอะ
พอไฟเข้าไปปุ๊บ
เปิบ
หนามจะติด
หนามติดหนามจะติด
มันก็เข้าไปอยู่ไอ้ระหว่างหนัง
อ๋อ แล้ว
ใช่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 
อ่าและทรงรูปออกมาจะไม่สวย
อ่ามันคือคือหนามติดเนี่ยทรงทรงลูกเนี่ยมันมันมันไม่ได้เกี่ยวกันแต่หนามหนามมันไม่สวยเขาเขาเรียกหนามจีบอะ
อ๋อหนาม อ๋อ
หัวจีบหนามติดอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมเราเราต้องฉีดประมาณสองครั้งอะ
ค่ะ
สองครั้งเพื่อพวกพวกพวกเพลี้ยไฟ ไอ้ตัว
เริ่มเห็นระยะหางแย้เราก็ใส่
ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
ยาป้องกันเพลี้ยไฟ
คือคือ
ฉีด
เรื่อยๆ
เราจะ
เลย
เลย
ฉีดช่วง